สวัสดีทุกคนครับ วันนี้นะฮะผมอยู่กับสมาร์ทโฟน 2 รุ่น 2 ราคาด้วยกันนะครับ รุ่นแรกคือ Xiaomi Mi A2 นะครับเป็น Android One นะ รุ่นที่ 2 คือ ASUS ZenFone Max Pro M2 นะครับ เครื่องนี้ก็เป็น Stock Android เหมือนกันนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะฮะสเปคมันใกล้เคียงกันมากเลย ก็คือใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 660 นะครับ ซึ่งเป็นชิปที่ได้รับการทดสอบมาแล้วว่ามันสามารถเล่นเกมหลาย ๆ เกมได้เป็นอย่างดีใช่ไหม แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยก็คือรุ่นพี่ของเขาเนี่ย Mi A2 เนี่ยนะครับมันเปิดตัวก่อน มันก็เลยใช้ Snapdragon ตัวที่มีความเร็วสูงถึง 2.2 GHz นะครับ แต่ ZenFone Max Pro M2 เนี่ยเป็นรุ่นที่จะ underclock CPU ลงมา คือลดความเร็ว CPU ลงมาจาก 2.2 เหลือ 1.9 GHz นะครับ ทีนี้จุดต่างที่ 0.3 GHz เนี่ยผมก็จะมาทดสอบกันว่าเวลาเอามาใช้งานจริง ๆ ที่แบบต้องใช้งานเต็มประสิทธิภาพอย่างการเล่นเกมเนี่ยนะฮะทั้ง 2 เครื่องเนี้ยระหว่าง 2.2 กับ 1.9 เนี่ย ถ้าเป็น Snapdragon 660 เหมือนกันเนี่ย มันใช้งานได้แตกต่างกันหรือเปล่า หรือว่าเครื่องไหนมันจะใช้งานได้เร็วกว่ากันนะครับ พร้อมแล้วก็ไปทดสอบพร้อม ๆ กันเลย อันดับแรกนะครับ เราก็มาดูรายละเอียดของ CPU ทั้ง 2 รุ่นกันก่อนนะครับ จะเห็นว่าทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ มันใช้ CPU ตัวเดียวกันอย่างที่ผมบอกไปเนาะ เป็น Snapdragon 660 นะครับ เห็นไหมทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ยกเว้นตรงนี้นี่ตรง clock speed นี่นะครับ ของ Mi A2 เนี่ยจะมี clock speed ที่ 2.21 GHz นะครับ ส่วน ZenFone Max Pro M2 เนี่ยจะมีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1.96 GHz นะครับ ก็แตกต่างแค่ตรงนี้แหละที่เหลือเหมือนกันหมดเลย ชิปกราฟิกก็ตัวเดียวกันนะครับ ทีนี้ผมก็เลยทดสอบเบื้องต้นนะครับ เวลาเราทดสอบความเร็ว CPU เนี่ยหรือว่าความเร็วของการประมวลผลเนี่ยนะครับ ก็ใช้แอปพลิเคชันในการ benchmark ก่อน ก็คือผมทดสอบด้วย Geekbench 4 Pro นะครับ ก็ได้ผลทดสอบมาตามนี้เลยนะครับ อันนี้เป็น Mi A2 นะครับทำคะแนน Single Core ได้เยอะกว่าที่ 1,638 คะแนนนะครับ เมื่อเทียบกับตัว Max Pro M2 ที่ได้คะแนนเพียง 1,456 คะแนนนะครับ ในส่วนของ Single Core ส่วน Multi Core Score เนี่ยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่า เอ๊ะทำไม Max Pro M2 ที่ความเร็วน้อยกว่าถึงทำคะแนนได้ดีกว่านะครับ มันก็พอมีเหตุผลอยู่นะ เพราะว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ มันเป็น RAM 6 GB นะครับ ส่วน Mi A2 เนี่ยมัน RAM แค่4 GB นะครับ ก็เลยมีความเป็นไปได้ในการประมวลผล Multi Core นะครับที่คะแนนจะแตกต่างกันนะ แต่ว่าคะแนนระดับแตกต่างกันหลักร้อยอย่างนี้นะครับ แทบไม่มีผลในการใช้งานจริงๆหรอกนะครับ เดี๋ยวก็ยังไงเดี๋ยวไปดูในการทดสอบต่อไปเลยนะครับ เป็นการเล่นเกมไปดูพร้อมๆกันเลย เราเข้ามาทดสอบในเกม ROV นะครับ ผมก็ให้ดูการตั้งค่านะ ผมตั้งค่าทุกอย่างเปิดไว้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการภาพ HD อะไรก็แล้วแต่frame rate สูงเปิดหมด Particle เปิดเต็มนะครับ ซึ่งทั้ง 2 เครื่องเราจะเซตแบบนี้เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับ มาพร้อมแล้วก็ไปดูในเกมกันเลย การทดสอบก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ test ว่าความเร็ว 1.9 GHz กับความเร็ว 2.2 GHz เนี่ยทั้ง 2 ความเร็วเนี่ยมันใช้งานได้แตกต่างกันหรือเปล่านะฮะสำหรับ Mi A2 กับ ZenFone Max Pro M2 นะครับก็ผมสรุปมาง่ายๆนะทั้ง 2 เครื่องเนี่ยพอเราใช้ Geekbench เนี่ยคะแนนก็ต่างกันแค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับส่วนในการเล่นเกม ROV เนี่ยผมเปิดตั้งค่าเหมือนกันหมดนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi เดียวกันไว้เนี่ยนะครับในระหว่างที่เล่นเนี่ยความรู้สึกก็คือMi A2 จะมีความลื่นกว่าเล็กน้อยนะแต่เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมถึงลื่นกว่าส่วน Max Pro M2 เนี่ยระหว่างเล่นเนี่ยแม้ว่าจะการ render ภาพจะแบบว่าใกล้เคียงกันมากก็ตามแต่มันจะมีแบบจุดที่มันกระตุกกระตุกกระตุกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่มันแตกต่างก็คือเรื่องของความร้อนนะครับ Mi A2 มีความร้อนออกจากตัวเครื่องมากกว่า ZenFone Max Pro M2 พอสมควรเลยนะเครื่องนี้จะคืออุ่นถึงร้อนนะครับเครื่องนี้จะบางอุ่นๆเท่านั้นเองเทียบกับการเล่น1เกมเท่ากันนะครับทีนี้สาเหตุที่มันทำให้ ZenFone Max Pro M2 เนี่ยเวลาเล่น ROV แล้วมันรู้สึกกระตุกกระตุกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นเนื่องมาจากปัจจัยด้านราคาไม่เกี่ยวกับชิปเซ็ตนะเพื่อนๆนี่ต้องบอกก่อนนะครับด้วยราคาที่มันแตกต่างกันเนี่ยใช่ไหมตัวนี้ราคามันเปิดตัวประมาณเกือบเกือบหมื่นนะตัวนี้มันราคาประมาณ 6,000 เองนะครับความแตกต่างของเขาก็คือภาครับสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองนะครับ Mi A2 เนี่ยมันรองรับ Wi-Fi คลื่น 5 GHz นะครับส่วน ZenFone Max Pro M2 เนี่ยไม่รองรับ Wi-Fi คลื่น 5 GHz พอเวลาเรามาเชื่อมต่อ Wi-Fi ในบ้านเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีนะว่าคลื่นความถี่ 2.4 เนี่ยมักจะมีการกวนของคลื่นมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดีๆในคลิปตอนที่ เราเล่นเกม ROV จะเห็นว่าปิงของ Max Pro M2 เนี่ยขึ้นค่อนข้างสูงนะครับแม้ว่าแบบ มันจะอยู่ในห้องเดียวกันก็ตามแต่ว่าผมเชื่อมต่อ Wireless เนี่ยคือ Wireless ผมเนี่ยเป็น Wireless ตัวนี้ตัวเดียวกันอยู่ตรงนี้นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างคือคลื่นความถี่มันต่างกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะตัดสินใจซื้อสมาร์ทโฟนสักเครื่องนึงเนี่ยนะครับนอกจากเรื่องของสเปคแล้วเนี่ยการรายละเอียดอื่นก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะอย่างเช่นเรื่อง Wi-Fi เนี่ยสำคัญในการเล่นเกมออนไลน์มากๆพอๆกับสเปคของมันเลยนะครับสรุปนะครับจากการทดสอบของเรานะครับ Snapdragon 660 นะครับไม่ว่าจะเป็นความเร็ว 1.9 หรือความเร็ว 2.2 นะครับทั้ง2ความเร็วนี้นะฮะสามารถเล่นเกมหรือว่าใช้งานทั่วไปได้เป็นอย่างดีนะครับมันตอบโจทย์การใช้งานแน่นอนนะครับทีนี้บางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วพวก Snapdragon 660 ที่ราคาแพงๆหลักหมื่นหรือว่าหมื่นหนึ่งเนี่ยพอเทียบกับพวกนี้แล้วมันมีความแตกต่างยังไงนะครับก็เป็นข้อจำกัดด้านราคาเนาะพอราคาที่แพงกว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องชิปประมวลผลไงครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่าง Mi A2 เนี่ยราคามันสูงกว่า ZenFone Max Pro M2 ใช่ไหมครับ มันก็จะสามารถรองรับ Wi-Fi ขึ้น 5G ได้ หรือว่าในแง่ของภาครับสัญญาณ 4G ก็อาจจะทำได้ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยที่เพื่อนๆจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมระหว่างตอนที่จะกำลังจะตัดสินใจซื้อสมาร์ทโฟนนะครับ แต่สรุปอีกทีนึงนะฮะ Snapdragon 660 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วเท่าไหร่ก็ตามนะ เอามาเล่นเกม เล่นเกมได้อย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ